ต่อให้จะมีการ take ฮอร์โมนแล้วนะคะ ในเรื่องของขนต่างๆนะคะ ก็ยังมีการขึ้นอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องกำจัด 안녕ทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ อยู่กับช่อง PoppyNay Channel นะคะ ในรายการ New Item นะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 6 แล้วก็ขอบคุณนะคะ EP ที่ 5 ด้วยนะคะกับการอัปเดตฮอร์โมนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีไอเทมนะคะสำหรับสาวประเภท 2 แล้วก็ผู้หญิงหลายคนที่มีความแบบมีฮอร์โมนเพศชายในตัวเองสูงนะคะ อย่างเช่นกระเทยอย่างดิฉันเองซึ่งต่อให้จะมีการ take ฮอร์โมนแล้วนะคะ ในเรื่องของขนต่างๆนะคะ ก็ยังมีการขึ้นอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องกำจัดหนามที่คอยทิ่มแทงใจเราวันนี้เราก็จะมีไอเทมหลักนั่นก็คือนี่เลยนะจ๊ะเป็นเครื่องถอนขนนะจ๊ะเครื่องถอนขนนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสีชมพูกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะคะจับพอดีมือนะจ๊ะไม่เล็กไม่ใหญ่น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ราคาตัวนี้ไม่แรงนะคะ อยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ อันนี้ป๊อปไปซื้อใน Shopee ต้องบอกงี้ว่าก่อนหน้านี้ซื้อมานานแล้ว เครื่องตัวนี้ซื้อมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือซื้อมากะว่าจะเอามาถอน แต่เวลาเอามาใช้จริง ๆ ก็คือขี้เกียจนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้เลยก็ใช้อยู่ประมาณแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เลิกใช้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำที่ร้านเอาการ take ฮอร์โมนนะมันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะคะ ขนของเราก็ทำให้เราอ่อนตัวลงนะคะ แต่ถามว่ามันหายไปซะทีเดียวไหม มันก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียว วันนี้เราก็จะมาใช้อีเครื่องเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูนะจ๊ะว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบอกได้เลยว่า ถึงรากถึงโคนมากๆโอเค ถ้าพร้อมแล้วปะเดี๋ยวเราไปลองกันเถอะก็คือเป็นบางส่วนที่ถอนไปบ้างแล้ว ก็มีการแบบว่าเริ่มขึ้นบ้างแล้วนะจ๊ะนิดๆหน่อยๆนะคะ คือมันก็มีขึ้นประปรายบางทีคือบางครั้งมันถอนเองนะคะ ก็อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าตัวอ้วนด้วย <laughs> ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ก้มไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันก็จะประมาณนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปสาธิตลอง
One, two, three, come on!
ทุกคนค่ะดิฉันมันอาจจะน่าเกลียดนิดนึงนะจ๊ะก็ทนดูกันก่อนละกันเนาะอ่ะอันนี้ให้เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือข้างที่ทำการถอนไปแล้วเนาะส่วนอันนี้ก็คือถอนไปแล้วแหละล่าสุดแต่ว่าก็ยังมีกรุบกรุบกริบกริบอยู่บ้างนะจ๊ะเนี่ยมันก็ยังเล็กๆน้อยๆแต่ข้างนี้ก็คือเนียนกริบเลยนะ อย่าถือสาขาดิฉันนะจ๊ะก็คือมาทำให้ดูเห็นปะ คือฉ่ำมาก โอเคเราก็ได้ทำการนะคะ ถอนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็บอกได้เลยว่าขาดิฉันอาจจะดูแบบว่าไม่ได้สลวยสวยเก๋สักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะความขากระเทยเนาะมันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% สำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็สามารถไปตามได้นะจ๊ะใน Shopee Lazada นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ไปเลือกดูกันก็อย่างน้อย ๆ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้ ให้ขาของเราดูสวยขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถออกนอกสถานที่ได้นะคะ ตัวนี้ก็ยังเบาแรงของเราไปได้เยอะนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ก็คืออยากมาแนะนำสำหรับลูกเจี๊ยบสาวๆทุกคนว่าตอนนี้มันแว็กขนไม่ได้นะ ก็คือใช้ตัวนี้ ตัวนี้ช่วยได้นะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ไปหาซื้อเอานะคะ ก็มีทริคแค่นี้แหละสำหรับตัว New Item นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แนะนำตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ลาไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย